ข้างบนก็เสียงดังไม่แพ้ข้างล่างเลยเนาะ
ใช่ครับแบบ
ลองดูไหมลองดูไหม
เอา เก็บไปก่อนเก็บก่อน
อ๋อยัง เก็บไปก่อน แต่คุณบอกว่าแฟนคลับคุณน่ะทำไมนะ
Vocal cord แข็งแรงมาก
อ๋อ ยังต้องเก็บอีกเหรอ
เพราะเดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวอีก section หนึ่งพวกเราจะมาคาราโอเกะด้วยกันก็เลยให้เก็บเสียงก่อน
อ๋อ โอเคโอเคโอเคแต่ยังพอกรี๊ดให้ได้เนาะ ยังได้อยู่นะได้เพราะว่าเขา
ของเอาไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะกล่องเสียงแข็งแรง
กล่องเสียงแข็งแรง ชอบพลังกล่องเสียงแข็งแรงหน่อยได้ไหมฮะอยากเห็น แข็งแรงจริง แข็งแรงจริงพูดคุยกันไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วฮะช่วงต่อไปคือช่วงอะไรฮะเต็น
เกมครับ10 เต็ม 10ครับ
และช่วงต่อไปของเราก็คือเกม 10 Points นั่นเอง ช่วงนี้คุณต้องเล่นเกมแล้ว
ครับ
นะฮะเพื่อให้สมกับการเป็นแฟนคอนนิดนึงต้องมีความหลากหลาย
ครับ ได้ครับ
เนาะนะครับพูดคุยแล้วเล่นเกมกันบ้างฮะเกมของเรานะฮะ 10 Points ในที่นี้หมายความว่าเต็นนะฮะจะต้องเล่นเกม Q Challenge นะครับแต่ละข้อก็จะมี point ให้ด้วย Q Challenge ถ้าเต็นทำได้เต็นได้
Quiz อันแรกแล้วก็ มาประเทศไทยแล้วเราก็ต้องแบบอดีตความอดีตใช่แล้วก็
เรื่องเลย
คือเช่น과거 따라잡기อดีต
เยอะไม่ไหวตามล่ารูปในอดีตของเต็น
ครับครับอันนั้นนะครับแล้วก็K-pop Challenge ละกัน
เลือกแล้ว3ข้อนี้
ครับ
คุณใจถึงมากเลยนะฮะเลือกถ้าสังเกตไหมว่า point อันไหนเยอะๆแสดงว่าข้อนั้นอาจจะยากก็ได้ซึ่งเต็นเลือกอันแรกเลย 10 point ได้
ใช่ครับ
10 quiz นะฮะ
ครับ
9 point ด้วยกัน วิธีการคือ ถ้าเต็นทำไม่สำเร็จจะไม่ได้คะแนน
ได้ครับ
และถ้าได้ไม่ถึงรวมไม่ถึง10คะแนนนะครับเต็นจะต้องถูกทำโทษ
ได้ครับ
นะครับบทลงโทษจะถูกจับขึ้นมาจากกล่องสุ่มบทลงโทษ
โอเคโอเค
ถ้าได้คะแนนต่ำกว่า5คะแนนจะถูกลงโทษ2อย่าง
โอ้
จำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้มันมีกี่คะแนนบ้างนะ
9 2 3ครับ9
9
2 3 5
5 9 2 5 โอเค
9 2 5 ได้ครับ
งั้นมาเริ่มกันก่อนเลยนะฮะกับ 10 Quiz นะครับขอเสียงปรบมือหน่อยฮะทุกคน เอาล่ะสำหรับ 10 Quiz นั้นเต็นจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะผ่าน mission นี้ไปให้ได้ต้องตอบถูก2ใน3ข้อก็รับไปเลย9 point
ได้ครับ
โอเคไหมฮะเต็น
โอเคครับ
โอเคฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูโจทย์ข้อแรกครับ ทายว่าหัวข้อข่าวนี้เป็นหัวเววีเต็นกับเสน่ห์ที่เกินต้านอันนี้คือหัวข้อข่าว
อ๋อ
เต็นว่า หัวข้อข่าวนี้มันคือรูปไหนมีใครรู้ไหมอะ
อ๋อน่าจะไม่ใช่อันที่สองอันที่สอง ที่สี่ก็น่าจะไม่ใช่แต่ว่าน่าจะเป็นหนึ่งหรือสามอะครับ
เหรอฮะ
ใช่
เอายังไงดีฮะเตน
อ๋อ สี่เหรอ เขาจะเอาชื่อนี้ขึ้นหรือเปล่า
เออไม่รู้นะไม่รู้นะ
เต้นขอลองเชื่อ ทุกคนครับเชื่อพี่นะครับ เชื่อ สามครับ
สามเหรอ
ครับ
เรื่องรูปสามใช่ไหม
ครับ
เต้นเลือกแล้วเป็นรูปที่สามกับหัวข้อข่าวเบบีเต้นกับเสน่ห์ที่เกินต้านไปดูเฉลยกันครับใช่ไม่ใช่
เพราะว่าที่เต้นคิดว่าเป็นรูปนี้เพราะเหมือนแบบ ถ้าสมมติเป็นข่าวเขาน่าจะเขียนข่าวที่แบบมันไม่เหมือนกับรูปความเป็นจริงใช่ป่ะมันต้องแบบสนุกถึงคนจะแบบดู
หรอ
แล้วเต้นคิดว่ารูปนี้มันดู
หรอ
มันไม่ได้มีคาริสม่าอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่อะครับ <laughs> มันดูเหมือนแบบเด็กกลัวหนาว
อ่า
แต่ก็เลยว่ารูปนี้ดูแบบ น่าจะเป็นหัวข้อ
ของ
ของ
รูปนี้
รูปนี้ครับใช่ครับ
เวบีเต็นกับเสน่ห์ที่เกินต้าน
ครับ
และเต็นก็ตอบถูกครับปรบมือให้เต็นหน่อยครับ ทุกคนไปดูเฉลยกันดีกว่าไหมฮะว่ารูปแรกน่ะเขาหัวข้อข่าวว่าอะไร
ครับ
รูปแรกครับหัวข้อข่าวเขาบอกว่าเจ้าชายจากประเทศไทยเต้น จำรูปได้ไหมจำรูปได้ไหมฮะรูปแรกรูปแรกฮะ
รูปอ๋อรูปที่ใส่คือ
รูปแรก
YSL อะครับ
ใช่ใช่นี่ไงนี่ไง
น่าจะประเทศไทยนะเพราะแบบประเทศไทยมันร้อนมากแต่เลยไม่ได้ใส่เสื้อมา
จำได้ไหม จำกันได้ไหมฮะ จำได้
น่าจะปีที่แล้วใช่ป่ะครับ ใช่ใช่ปีที่แล้ว
ครับ
ครับ
รูปที่สองฮะหัวข้อข่าวเขาบอกว่า NCT 10 กับท่าทางสุดเคร่งขรึมครับ อันนี้คือยังไงเป็นเล่าให้ฟังหน่อย
เคร่งขรึมมันคืออะไรอ่ะ
เคร่งขรึมก็คืออารมณ์เหมือนแบบว่าเครียดเหรอได้ไหมเกือบจะเครียดอ่ะ
อ๋อ มุสุอ๋อดูน่ากลัวเหรอครับ อันนี้ถ้าเจนจำได้คือ behind คือตอนนั้นคือทำ Super M อยู่ครับ ตอนนั้นคือเจนน่าจะซ้อม 100 เป็นวันที่ไปซ้อม 100 แล้วเต้นเพิ่งตัดผมมาไงครับ แล้วก็คือก่อนที่แบบ คือก่อนที่พี่ๆเขาจะมาที่ห้องซ้อมเต้นก็มีเวลาว่างอยู่คนเดียวก็เลยถ่ายเซลฟี่ แล้วก็น่าจะลง Instagram หรือเปล่า
คุณลงเองปะฮะ
ลงเองครับ
ลงหรือเปล่า ลงหรือเปล่าแฟนๆ
น่าจะลงแหละ
ลง
ครับครับ
ครับและรูปที่4ครับหัวข้อข่าวคือ mini heart สุดชิคก่อนการแสดง
อันนี้ก็ เหมือนเวลาเราแบบไปถ่ายโพสท่าบางครั้งเราก็ถ่ายท่านี้กันเยอะใช่ป่ะครับ
ฮะ
บางครั้งไม่รู้จะทำท่าไหนแล้วก็ heart ละกัน
อ๋อ
เอา safe ไปก่อนเงี้ยครับ
น่า
ก็มี heart ด้วยแล้วก็แบบส่งความรักให้ทุกคนด้วยก็ mini heart เนี่ย
อ๋อมันก็เลยเกิดหัวข้อ mini heart สุดชิคก่อนการแสดงนั่นเองนะครับเอาล่ะนั่นคือ
ครับ
quiz ข้อแรกครับยังมีอีกหนึ่งข้อนะครับไปดูข้อต่อไปกันเลย ดูรูปต่อไปนี้เราเลือกประโยคที่เต็นไม่ได้เป็นคนพูด
ครับ
รูปแรก เต็นจะเข้าจับกุมหัวใจทุกคนใน10วินาทีครับ รูปที่สองเต็นพูดว่ามีอยู่แล้วนะ รูปที่สามถ้าถอดก็ถอดครับค่อนข้างจะฟรีสไตล์ รูปที่สี่มาจ้าใช่แล้ว
ถูกทุกข้อหรือเปล่า
ทุกคนว่าไง
อ๋อ
จำได้ไหมเต็นจำได้ไหม
เจนจำได้อยู่กับมาร์คมาร์คเขาถามว่าอันนี้ของจริงหรือเปล่าใช่ป่ะครับเจนบอกใช่ของจริงเจนจำอันนี้ได้
อ่า
แล้วก็อันแรกเจนก็จำได้อันนี้คือแบบเจนพูดคำนี้แล้วพูดผิดแล้วมาร์คกับตงฮยอกก็หัวเราะกันแบบอันนี้ไม่ แล้วก็ อันที่ไปอานิฮยองนี่มันนั้นก็ ใช่ครับถูกครับ อันที่สี่เจนพูดว่า มัจจิเจนพูดว่าใช่ มาจาก ไม่ใช่เหรอ งั้นเต้นเชื่อทุกคนนะครับสี่
เลือกสี่ครับแต่เลือกแล้วข้อสี่ไปดูเฉลยกันครับ
สี่ครับ
นี่
아니야. 항상 좋겠어? 아니야. 맞아요.
จากโจทย์คือใช่แล้วแต่เฉลยก็คือไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ใช่
ถูกต้องไหมฮะเต็นจำได้ไหมฮะอันนี้
ถูกครับ ดูเสร็จแล้วจำได้ครับ ตอนดูจำไม่ค่อยได้
อ๋อ
ครับ
มันเป็นยังไงฮะตอนนั้น
ตอนนั้นโอ้เป็นครั้งแรกเลยที่เจนแบบต้องแบบแสดงเป็นภาษาเกาหลีใช่ป่ะครับ ตอนนั้นก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลย
อ๋อ
เหมือนแบบ เราต้องจำบทเนื้อไงครับ ก็ตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นแต่ก็เหมือนแบบ เขาเรียกไงนะ ลองทำไปก่อน ก็ทำออกมาได้โอเคเหมือนกันก็สนุกเหมือนกันครับ
ไม่ได้แค่โอเคนะทำออกมาได้
ขอบคุณครับ
ดีมากๆตบมือให้เต็นหน่อยฮะทุกคน และทุกคนจำคลิปนี้ได้ไหมครับ จำได้ทุกคนชอบไหมฮะ ชอบตรงไหนชอบตรงไหน ใครชอบตอนที่เต็นย่นจมูก
โอเค
แล้วพูดอ่ะจำได้ไหมเต็น
จำ อาเนี่ยโอเค โอเคทำแบบนี้ไปแล้วครับ
เออนะขออีกทีเนาะอีกทีได้ไหม อีกทีไหมฮะอีกทีได้ไหมฮะเต็น
ได้ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อาเนี่ย
ปรบมือให้เต็นหน่อยครับ
ไม่ได้ละต้องเล่นหนังละ
อ่ะ
โอเค ครับ
คุณพูดแบบนี้แฟนๆรอแล้วนะ
โอ้แต่ พูดเล่นครับพูดเล่นครับ แต่ถ้าสมมติแบบจะเล่นหนังอาจจะเล่นหนังโรงเรียนไทยดีกว่าไม่เคยได้ใส่ชุดโรงเรียนไทยเลย
เฮ้ย
น่าจะสนุก
เออน่าสนใจนะน่าสนใจนะเอาไงดี
งั้น งั้นเดี๋ยวมี casting เดี๋ยวจะรอ casting Wasting Season นี้เป็นนางเอกแล้วกันครับ
รอดูนะพี่รอดูเลยนะเรื่องนี้ เอาล่ะ ถึงแม้ว่า2ข้อจะทำได้ครบแล้วแต่ว่าทำไมฮะเต็นมาแล้วมันมี3ข้อที่เต็นเลือกไว้
ครับ
ก็ต้องเล่นให้ครบซะหน่อย
ได้ครับ
ได้ไหมฮะ
แต่ว่าเต็นชนะได้อยู่แล้ว
เออ เขาไม่ธรรมดาฮะบอกเลยว่าเขาแผ่วๆคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปเกมที่3เลยครับ
ครับ
นี่นะฮะ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ member WayV นะครับเต็นต้องตอบให้ถูกนะฮะ1คือสัตว์เลี้ยงของอย่างคือโคโค่2 MBTI ของคุณคือ ENTJ 3 สมาชิกของชมรมคนรักวินวินใน NCT มีแฮชานแทอิลเวอร์ยองมาร์คยูตะ
โอเค
3 4 เสี่ยวจิ้นไม่ชอบอาหารที่มีส่วนผสมของชาเขียว5เฮมเดอรี่เลือดกรุ๊ปโอ
ครับ โอ้อันนี้แบบ อันนี้ต้องแบบเป็นพ่อแม่ถึงจะรู้ได้ ตอนนั้นออมที่เต้นรู้สึกสงสัยคือข้อ2แล้วก็ข้อ4กับข้อ5ครับ คุณน่าจะไม่ใช่ ENTJ นะคุณน่าจะ I
อ่า
เต้นว่าคุณน่าจะ I อะครับ
ฮะ
แต่ชาวจูนเขาก็กินชาเขียวนะ
ยังไงดี
ซึ่งมัน ใช่
เอายังไงดี
ไม่สองก็สี่อะครับ
ไม่สองก็สี่
อันที่ผิด
ถ้าเลือกสักข้อหนึ่ง
เลือกสองข้อไม่ได้เหรอครับแต่ว่ามันผิดทั้งสองข้อ
ได้ไหม
เพราะไงถ้าเลือกสองข้อปุ๊บถ้ามันผิดข้อหนึ่งอันนี้ก็ถูกข้อหนึ่ง
แล้วจะเล่นเกมทำไมอะเต็น
โอเค โอเคเลือกข้อเดียวนะครับงั้นเป็นเอา สี่ไหม ใช่ ใช่เต็นก็ว่าสองเหมือนกันแต่แบบ แต่เต็นก็เห็นชาวซูเขากินชาเขียวบ่อยเหมือนกันก็เลยไม่ค่อย เลือกสองแล้วครับ two
เลือกสองนะ
ครับ
โอเคนะ ทุกคนมาถูกไหมฮะ เป็นเก่งไหมฮะ ไปดูเฉลยเลยครับ
โอ้คุณอีเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่ และข้อ4ก็คือข้อที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ฮะ แต่คุณก็เลือกไว้
ครับ
ถ้าไม่บีบบังคับเต็นก็ได้ไปแล้ว
ใช่ครับ
ใครผิด อ้าวดีเจนุ้ยผิดไปแล้วเหรอ ที่ผิดไปซะแล้ว
ไม่เป็นไรครับเต้นให้อภัยครับ
ขอบคุณมากฮะ
ครับผม
แต่ถึงข้อนี้จะผิดจะถูกยังไงก็ผ่านข้อนี้ไปได้อยู่แล้วตบมือให้เต็นครับ
ครับ
ไปกันต่อกับเกมที่เต็นเลือกไว้ต่อไปนะครับนะฮะนั่นก็คือ เกมนี้ครับ เยอะไม่ไหวตามล่ารูปในอดีตของเต็น
ครับ
ทำไมถึงเลือกหัวข้อนี้พี่อยากรู้
เพราะว่าเรากลับมาประเทศไทยเราก็ต้องเจอความเจอเขาเรียกอะไรนะเจออดีตของเราเราต้องกล้าเจอกับอดีตของเรา
เขาบอกว่าเจอประมาณโอ้โหมีเยอะมากๆถึง 1,600 รูปเลย
อ๋อ ครับ
นะครับวันนี้เราก็เลยจะเอา 1,600 รูปนะฮะขึ้นมา ให้ดู
ทุกรูปเลย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นเอาแค่2รูปพอ
ครับ
ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับซึ่งโจทย์ของเราก็คือ mission นี้นะครับง่ายมากๆเลยพอรูปในอดีตโชว์ขึ้นมาแล้วให้เต็นเนี่ยนะครับโพสท่า ตามรูปในอดีตให้เหมือนกัน
อ่าได้ครับ
ได้ไหมฮะและให้แฟนๆตัดสินว่าโอเคไหม ได้ไหมฮะทุกคน เข้าใจไหมฮะทุกคน เข้าใจมี prop มีอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยฮะเต็น
ได้ครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือรูปในอดีตรูปแรกครับเชิญครับ รูปนี้เป็นยังไงฮะเต็น
รูปนี้คือ เขาเรียกอะไรนะเสร็จเรียนเสร็จแล้วไม่อยากกลับบ้าน ก็เลยนั่งตรงนั่งกับพื้นคุยกับเพื่อนเล่นเนี่ยครับ
คุยกับเพื่อนเล่นอยู่
แล้วคือสมัยเด็กๆแบบเรียนเสร็จแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านเนอะอยากจะอยู่กับเพื่อน
ก็เลยนั่งชิลอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับเป็น
แล้วรุ่น
ช่วงวัยร้อนแรง
นี่ ได้ไหมเดี๋ยวให้เต้นแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะทุกคนให้เต้นแต่งตัวแป๊บหนึ่งเพราะว่าเอาเหมือนเลยขอเหมือนเลย นี่ นะฮะ ตอนเด็กๆเต้นน่ารักไหมฮะ เอ้าไม่ใช่เด็กๆช่วงวัยรุ่นของเต้น <laughs> น่ารักไหมฮะ เออได้มาได้มา คุณต้องผูกไทใหม่เลยเหรอเนี่ย ว้าว ดู skill การผูกไทของเต็นฮะทุกคนตาตาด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 า ดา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 กดดันสุดๆกดดันสุดๆ <laughs> กดดันสุดๆนี่ว้าวว้าวว้าว
ไม่ได้ผูกนานก็กลัวลืม
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ไหมให้พี่ช่วยอะไรไหมโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
งั้นต้องนั่งแบบนี้
ใช่ ทุกคนครับเดี๋ยวเราทั้งหอที่อยู่ที่นี่จะนับ1 2 3พร้อมกันนะฮะพอสิ้นสุด3ปุ๊บนะให้ดูกันตรงนี้นะครับโอเค
ครับ
นะฮะพร้อมนะฮะเต้น
ครับ
เต้นพร้อมแล้วทุกคนพร้อมไหม นับพร้อมกัน1 2 3นะ1 2 3ได้ไหม โอเคไหม เต้นหรือว่าหน้าเต้นต้องหันข้างนู้นจริงๆแล้วเต้นหันข้างไหน ใช่ป่ะเอาไง
โอ้ข้างไหนต้องดูเพราะมันมีไฟแดกคูล่า
ใช่ ใช่ใช่ ไหนเต้นดูก่อนเต้นดูก่อน
ใช่จะทำถูกแล้วตอนแรก
ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วครับ
แต่ภาพมันฟลิป
ใช่ภาพมันฟลิป
โอเคเรียบร้อยนะฮะคุณปรบมือให้กับเต้นหน่อยฮะ เป็นไงบ้าง
รู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปสมัยเรียน
ตอนนั้นอยู่เกรดอะไรยังไงฮะ
ตอนนั้น น่าจะ เอาจำไม่ค่อยได้ครับ
จำได้ไหมจำได้ไหมจำไม่ได้แล้ว ตอนเด็กๆถามพี่ถามได้ไหม
ได้ครับ
ตอนเด็กๆชอบเรียนวิชาอะไร
ชอบนั่งเล่นกับเพื่อนครับ ชอบนั่งเล่นกันแล้วก็ชอบล้อเล่นกันครับ
อ่า
แล้วก็ชอบเป็นรอบชอบดราม่ามากเลย
คือ
คือ เขาเรียกอะไรนะ subject การแสดงเรียนการแสดงครับ
อ๋อเรียนการแสดง
เพราะเรียนการแสดงน่ะไปเที่ยวบ่อย ครับ
ว้าวถึงว่าล่ะฮะเห็นไหมฮะเขาเติบโตมาเพื่อเป็นศิลปินโดยเฉพาะเลยเห็นไหมฮะทุกคน
ถ้ามีน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ช่วยต้องตั้งใจเรียนนะครับ อย่าเอาเต็มเป็นตัวอย่างนะครับ
ไม่หนทางแต่ละคนไม่เหมือนกันในที่สุดก็ประสบความสำเร็จได้แบบนี้ไงฮะปรบมือให้กับเต็นฮะ
เอา
รูปแรกผ่านไปแล้ว
ครับ
ไปรูปที่สองดีกว่าเดี๋ยวขอถามก่อนรูปเมื่อกี้พอใจไหม
ได้ครับ พอใจครับ
เออ
แต่มันรูปเมื่อกี้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่รู้สึกแบบ too easy
มันง่ายเกินไปซะแล้วครับทุกคน มันยังไงดีฮะเนี่ย เออ แล้วรู้สึกว่าเรากับตอนนั้น ปัจจุบันกับตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม น่าจะเรื่องนิสัยอาจจะเปลี่ยนไปครับ
เออ
เหมือนแบบดูแบบ เริ่มมี responsible เขาเรียกว่าความรับผิดชอบมากขึ้น
ความรับผิดชอบ อ่า
ดูแบบ รู้ว่าแบบว่าตัวเองอยากจะทำอะไรแบบ รู้แบบ ว่าแบบตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าโตขึ้นแต่ว่าความหล่อยัง
ใช่
เหมือนเดิม น่ารักเหมือนเดิมฮะ
ครับ
ครับเอาไปรูปที่สองต่อเลยฮะ ขอดูโจทย์หน่อยครับ <laughs> ยังไงฮะรูปนี้ยังไงฮะเตน
โอ้รูปนี้เครียด
ทำไมอ่ะ
รูปนี้จะ <laughs> รูปนี้ครับก็ แต่ไม่รู้เต็นคิดอะไรถึงอยากจะถ่ายรูปนี้
อ๋อ
แต่น่าจะแบบคุยน่าจะนั่งเล่นแล้วอยู่ดีก็แบบ เรามาถ่ายรูปอะไรที่แบบเซ็กซี่กันดีกว่าแล้วก็แบบคิดว่านมมันเซ็กซี่มากก็เลยถ่ายรูปกับนมได้
แต่มันออกมาเป็นไงฮะ น่ารักดีเลย
อ๋อถ้าสมัยนั้นแบบ เขาเรียกว่าไงนะบริษัทขายนมถ้าเห็นรูปนี้น่าจะเรียกเป็นสปอนเออเป็น
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ครับ เต้นดื่มนมกับไวน์แก้วได้เลย
แน่นอน ไม่ต้องตอนนั้นเลยดีกว่า ขายงานซะตอนนี้เลยดีกว่าไหม <laughs> ดีปะ
มันถ้าสมมติได้งานพรีเซนเตอร์นมอยู่เขาบอกโอ้น้องเต้นเอาแต่งตัวแบบนี้เลยครับแล้วเต้น
โอเค เดี๋ยวให้เตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะทุกคน บทไทยต้องเป็นลายเสือด้วยเหรอ มันคือลายอธิบายหน่อย อธิบายหน่อย
เต้นเป็นแมวดุครับ
อ๋อ พี่ต้องช่วยแล้วล่ะเต็นพี่ขอโทษนะ ได้ไหมเต็นได้ไหม
พี่ช่วยเต้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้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 นะ
โอเค
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
ความเป็นเสือมันยาก
โอเค เต็นเตรียมตัวนะครับ ทุกคนครับนับ1 2 3นะพร้อมแล้วนับ1 2 3 ตบมือให้กับเต็นหน่อยครับทุกคน
เต้นเหมือนเต้นมาสร้างรูปอดีตให้มันแบบอัปเกรดมากขึ้น ให้มันไปวนในอินเทอร์เน็ตอีกครั้งหนึ่ง
มันจะยังวนเวียนตลอดไป
ใช่มันไม่หยุดอยู่กับที่ครับ
โอเค เกมนี้ผ่านไหมฮะ ผ่านครับผ่านตบมือให้เต็นหน่อยครับ เต็นครับ 10 quiz 9 point ก็ได้ไปแล้ว
ครับ
นะครับ ข้อนี้ก็คือเยอะไม่ไหวตามล่ารูปในอดีตของเต็นก็คือได้2 point
ครับ
ตอนนี้เต็นได้ 11 point ถือว่าชนะแล้วเรียบร้อยปรบมือให้เต็นหน่อยครับ แต่เต็นจำได้ไหมว่าเต็นเลือกไว้อีกหนึ่งเกม
K-pop Challenge
ใช่
ครับ
ให้กับช่วงนี้เลยฮะ K-pop Challenge ช่วงนี้ฮะเต็นจะต้องทายเพลงนะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะมีโจทย์ทั้งหมด 5 ข้อ
ครับ
ทายถูก 3 ข้อก็ชนะเลยจริงๆชนะอยู่แล้ว อันนี้เล่นกันแบบสนุกๆกันแล้วกันมาวัดดูว่า
ได้ครับได้ครับ
เอ๊ะ เต็นแบบว่าเก่งขนาดไหน
ได้ได้
โอเคไหมให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ในการเล่นเกมนี้
ครับ ให้กี่คะแนนดีไหมครับให้กี่คะแนนดีครับ10คะแนนครับ
10 คะแนนไปเลย
ครับ
นะครับ ซึ่งเพลงนะครับ แต่ละเพลงจะขึ้นมาแค่ 1 วินาที
หนึ่งวิ ได้ครับ
เท่านั้น มาดูสิครับว่าเต็นจะตอบได้ไหมนะครับ
โอเค
เอาละฮะ ไปดูเลยนะครับสำหรับเพลงแรกคือเพลงนี้ Music
อ๋อนี่ได้เลยได้นะ
ได้เลย
New thing Kick it 127
คิดอีกฮะ
ถูกไหม แบบนี้
ตบมือให้เต็น
ถูกใช่ไหมครับ
ถูกฮะ เย้ เก่งมาก
ขอบคุณครับ
คุณเก่งสุดยอดไปเลยแป๊บเดียวรู้เลยแฟนๆก็รู้ใช่ไหมฮะ รู้อยู่แล้ว ทุกคนเป็นตัวจริง พร้อมไปข้อ 2 ไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือโจทย์ของข้อ2 Music รู้ไหมฮะ
One more time, please. อ๋อ 90s Love.
มันคือแบบท่าเต้นมันคืออะไรนะ Here we go, here we go, here we go. ถูกไหมครับ
ถูก
เจนเอาความทรงจำแบบที่มันอยู่ข้างในลึกๆของเจนออกมา
โอ้โหแล้วมันออกมาได้ดีมาก
แอบมั่วนิดๆแต่ก็
<laughs> ไม่บอกไม่มีใครรู้ เออ ได้สองเพลงแล้วนะ ได้สองเพลงแล้วนะ ไปต่อแล้วมี 5 เพลงนะโอเค
ได้ครับ
และเพลงที่ 3 พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว music
ทุกคนก็ไม่รู้เลยไม่มีสิทธิ์